Zinsano ZTIG 200 วันนี้จะมารีวิวแกะกล่องใหม่ตัว Zinsano นะครับตู้เชื่อม เครือเดียวกันของวิวโป ผมเพิ่งได้มาใหม่ๆ เป็นรุ่น ZTIG 200 Pulse Frequency เลยครับ เป็นรุ่นเหมือน Full Option เกี่ยวกับงานเชื่อม Pulse Frequency สำหรับ เชื่อมไฟ DC นะครับตัวนี้จะเป็นตู้เชื่อม DC ก็คือจะมีระบบpulse มาให้เล่น เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยนะครับผมสดๆกัน แกะเชือกก่อน ตัวนี้ผมซื้อมา ที่ 11,411 บาทครับจากดูโฮม เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย ดูซิว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ตัวนี้เป็นสายไฟ AC ของเครื่อง ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่แถมมานะครับ มาเปิดดูซิว่าได้อะไรมาบ้าง โอ้น่าจะเป็นสาย มากกว่าหนักๆนี้เป็นสายแน่นอนอ๋อ มีถุงมือนะครับถุงมือเวโปนะครับ แล้วก็มีเกจ ปรับแรงดัน เกจอาร์กอน เดี๋ยวผมลอง นะครับ นี่ครับ เกจ แล้วก็สาย อาร์กอนจาก ถังไปที่ ตู้ นี่ก็เป็นสายกาวครับ สายกาว นี่ก็เป็นสายหัวทอดนะครับ อุปกรณ์ที่แถมมา ก็จะมี nozzle แล้วก็ collet body collet แต่ว่าไม่น่าจะแถมทางสเตนมาด้วย แล้วก็มีหาง สั้นกับหางยาว nozzle เบอร์4นะครับ nozzle เบอร์4แล้วก็เบอร์5ที่แถมมา สาย ช้านิดนึงนะครับพอดี อีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์ นี่ครับผม เป็นWP 26ครับ WP 26 ทีนี้มาดูตู้ กันก่อน เดี๋ยวผมจะตัดไป ยกตู้ลงมา ขอตัดภาพไปก่อนเลยนะครับ ครับสำหรับฟังก์ชัน ของ Zinsano ZTIG 200 นะครับ ก็จะมีโหมด Pulse Frequency นะครับ โหมด Pulse โหมด 2T โหมด 4T ในโหมดนี้ผมจะยังไม่กล่าวถึงนะครับ ผมจะมาโฟกัสที่โหมด Pulse Frequency นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือ ไม่มี Pulse ตัวนี้มี Pulse สำหรับไม่ถ้าเกิดเรา ออกจากฟังก์ชัน Pulse นะครับ มันก็จะปรับได้อยู่ 4 ตัวนะครับ ก็คือ P4 นะครับ กำหนดเวลา ก่อน arc ให้อาร์กอน flow กี่วินาทีนะครับ ก็เซตไปครับนะครับ กด ปึ๊ก ให้พอหลังสัญญาณไฟกระพริบคือ เราสามารถปรับ ฟังก์ชันตัวนั้นได้นะครับ ดูสัญญาณไฟตั้งแต่0 0จนถึง 2 วินาทีนะครับ P4 0 ถึง 2 วินาที แต่นี้ผมจะเซตไว้แค่ 0.1 นะครับ พอหลังจากออกจากโหมดนี้นะครับ ก็กดอีกครั้งหนึ่งกดปุ่มตรงนี้ครับ กดลงไป ปุ๊บ แล้วก็ไปที่ กระแสนะครับแอม ก็คือโหมดตัวนี้ก็คือปรับไฟนะครับ ต้องการไฟเท่าไหร่ สูงสุดนะครับ 200 ครับ ตามชื่อรุ่นมาแล้วครับผม ZTIG 200 เข้าไปนะครับ นี่ครับ 200 แอมป์ครับ แล้วก็ ต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดจะได้ที่ 10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์ ครับ 10 แอมป์ แล้วก็ เดี๋ยวผมปรับคืนไปก่อน โหมดต่อไปนะครับเป็น down slope นะครับ ก็คือต้องการให้ ไฟเนี่ย drop ลง ภายในเวลากี่วินาทีนะครับ หลังจากที่ปล่อยสวิตช์แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น close flow ครับ หลังจากปล่อยสวิตช์แล้วต้องการให้ อาร์กอนนะครับ ปกคลุม หลัง ปกคลุมแนวเชื่อมหลังจากที่เราปล่อยสวิตช์นะครับ กี่วินาทีนะครับ ก็เสร็จไป นี่นะครับ 0 วิจนถึง 10 วินาทีนะครับ down slope นี่ก็ได้ 10 วินาทีเหมือนกันนะครับ หลักๆตัว โหมด 2T นะครับ ก็จะมีโหมด 2T ที่ไม่มีเพาก็จะมีอยู่ 4 ฟังก์ชันนี้แหละครับ ทีนี้เข้าโหมดเพานะครับ เข้าโหมดเพาปุ๊บเพาก็จะมีเพิ่มเข้ามาก็คือโหมด ก็คือปรับ เฮิร์ตนะครับ แล้วก็ปรับ กระแสพักครับก็คือ base current แล้วก็ปรับความกว้างของเพานะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ผมปรับ Pulse frequency อยู่ที่ประมาณ2เฮิร์ต2เฮิร์ตก็คือ1ไซเอ้ย2 cycle ต่อวินาทีก็คือจะมี pulse อยู่ 2 ลูกนะครับ ออกมา ในหนึ่งลูกนี่จะมี กระแสแอมป์คือกระแสเชื่อมแล้วก็กระแสพักอยู่ที่ 10 แอมป์นะครับสองลูกนี้ มันจะวิ่งไปที่ 120 แล้วก็มาวิ่งมาที่ 10 นะครับ วนไปวนไปวนมาประมาณ 2 ลูกก็คือทำอยู่ใน1 cycle นี้นะครับ ทีนี้ลืมบอกแนะนำตัว pulse frequency นะครับ ความถี่นะครับ ปรับได้สูงสุดนะครับ ถึง 250 นะครับผม 250 250 เฮิร์ตซ์ นี่ครับ 250 เฮิร์ตซ์ เสียงจะค่อนข้างแสบแสบแก้วหูนิดนึง ผมลองแล้ว แล้วก็ตัว ปรับความกว้างของเพานะครับ ก็จะได้ถึง 90 นะครับ 90% นะครับ ส่วนตัวที่ปรับความกว้างของเพานะครับก็คือ เราต้องการให้ เพานะครับทำงานที่ กระแส หลักก็คือกระแสแอมป์นี่ ให้ทำงานกี่ เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็คิดเป็นนาทีนะครับอย่างเช่น ผมปรับไฟไปที่100ปึ๊บแล้วก็ ตัว base current ปรับไว้ที่10แอมป์นะครับ อันนี้เดี๋ยวลดลงมาหน่อย เอาง่ายๆนะครับผม ปรับ Pulse frequency ไปที่1แล้วกันนะครับ ก็คือถ้าปรับตัวนี้ เอาสักประมาณ10แล้วกันนะครับ10ก็คือต่ำสุด ความกว้าง มันก็จะเป็น ประมาณว่า1คลื่น1ลูกคลื่นเพานะครับ1ลูกคลื่นเพา เราปรับ เปอร์เซ็นต์ไว้ที่10นะครับ ถ้าคิดเป็นเวลาแล้วก็คือ1วินาทีนี่ ใน1วินาทีนี่ <coughs> จะไปทำงานที่กระแสหลัก ประมาณ 10% นะครับก็คือประมาณ 0.1 วิ ที่เหลือก็คือจะมาทำงานที่กระแสพักอยู่ 0.9 วินาทีนะครับ <coughs> ก็คือน่าจะพอมองภาพออกก็คือแสงมันจะ วับ วับ100แอมป์แล้วก็ เป็นกระแส10แอมป์วืบประมาณ 0.9 วินาทีแล้วก็ไป แล้วก็วนไปที่กระแสหลักใหม่100แอมป์มันก็จะวับวับเดียว 0.1 เพราะว่าขึ้นอยู่กับเราตั้งไว้ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้มัน แสงมัน arc แสง arc เกิดการ arc มากนะครับ มีความกว้างของเพามากก็คือปรับตัวนี้ขึ้น ตัวนี้จะ เหมือนจะเป็นตัวแปรเป็นค่าสัมพันธ์ระหว่างขนาดของบ่อหลอมนะครับ <coughs> ถ้าเกิดเราปรับ ถ้าเราปรับ ความกว้างของเพานะครับเปอร์เซ็นต์เยอะนี่ขนาดบ่อหลอมก็จะใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น ก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับใครที่สนใจหรือไม่เข้าใจยังไงก็สามารถ สอบถาม กันเข้ามาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ